มหาสมบัติลับวันพีซกับความเชื่อที่ว่ามันคือมิตรภาพอันยิ่งใหญ่แห่งการเดินทางการเดินทางไปหาวันพีซนั้นจะทำให้เราได้พบเจอกับมิตรภาพที่แท้จริงใช่หรือเปล่าครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงประเด็นที่ว่ามหาสมบัติลับวันพีซนั้นแท้จริงแล้วเนี่ยคือมิตรภาพแห่งการเดินทางนะครับก็เรียกว่าแนวคิดอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แฟนๆวันพีซหลายต่อหลายคนนะครับแล้วแบบเยอะมากนะทุกวันนี้ยังมีคอมเมนต์ในลักษณะนี้อยู่เลยนะครับเชื่อกันมาแบบนี้อย่างยาวนานครับผมเดานะครับว่าคนที่คิดว่าสมบัติลับวันพีซคือมิตรภาพเนี่ยน่าจะมีการคิดในลักษณะนี้เนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วด้วยซ้ำนะคนที่คิดว่าสมบัติวันพีซเนี่ยเป็นมิตรภาพนะครับคือเขาอาจจะมองว่าเรียกว่าการ์ตูนอ่ะมันก็ก็เป็นแค่การ์ตูนไงอาจจะไม่ได้ลึกลับซับซ้อนตอนเงื่อนเพื่อนทรยศอาจจะไม่ต้องคิดเยอะคิดลึกก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วบทสรุปของการเดินทางของพวกลูฟี่นะครับมันอาจจะเป็นมิตรภาพของการผจญภัยก็ได้นะครับได้มีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันนะครับเหมือนกับ Fast and the Furious นะครับมาแนวครอบครัวมาแนวโดมินิกโทเรโต้นะครับฉันเนี่ยไม่เคยมีเพื่อนฉันมีแต่ครอบครัวนะ อะไรประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับคนที่คิดว่าสมบัติลับวันพีซคือมิตรภาพเนี่ยอ่ะผมก็ไม่ขัดศรัทธานะครับผมไม่ว่ากันแต่อย่างใดนะแต่คราวนี้ครับอยากจะลองให้คิดอีกมุมนึงนะครับว่ามันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าให้สมบัติจริงๆอ่ะเออสมบัติที่มันเป็นรางวัลสมบัติที่มันจับต้องได้นะสมบัติที่มันมีคุณค่ามีมูลค่าเป็นการตอบแทนเป้าหมายในการเดินทางของพวกลูฟี่เขาครับถึงแม้ว่าคนในกลุ่มหมวกฟางแต่ละคนนะจะมีความฝันที่แตกต่างกันครับแต่ตอนนี้ในการเดินทางของพวกเขาครับก็แต่ว่าความฝันแตกต่างกันแต่ก็ยังมีเป้าหมายอย่างหนึ่งที่เป็นเป้าหมายร่วมกันครับคือพวกเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปสู่ลาฟเทลครับค้นหามหาสมบัติลับวันพีซแล้วก็ต้องผลักดันส่งเสริมให้ลูฟี่นั้นกลายเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นั่นเองครับมันเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขานะครับพวกเขาเองเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับรางวัลที่มันมีมูลค่าที่มันสมน้ำสมเนื้อกับการเดินทางของพวกเขานะการเดินทางการผจญภัยของพวกเขาดีต้องบอกว่ามันเสี่ยงตายนะคือแบบเกือบตายอ่ะเกือบตายกันมาหลายต่อหลายครั้งครับอย่างตัวกัปตันลูฟี่นี่แม่งเคยตายไปแล้วแวบนึงด้วยซ้ำนะ แต่แม่งฟื้นขึ้นมาได้นะอย่างไอ้เจ้ามือขวาอย่างโซโลนะครับโยมทูตนี่มาเยี่ยมแล้วนะครับมาเยี่ยมมาแล้วรอบหนึ่งนะ ลุยน้ำข้ามทะเลกันมาสักขนาดนี้ครับทุกเกาะที่ผ่านมาทุกเส้นทางที่ผ่านมาครับเรียกมือเรียกตีนผ่านมือผ่านตีนชาวบ้านอะไรเขามาก็เยอะครับควรที่จะให้รางวัลพวกกลุ่มหมวกฟางอะไรเขาหน่อยนะส่วนเรื่องมิตรภาพเนี่ยผมคิดว่าควรที่จะให้รางวัลเป็นสิ่งจับต้องได้ตอบแทนการเดินทางเขาหน่อยครับส่วนเรื่องมิตรภาพพลังแห่งครอบครัวอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะผมว่านะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มหมวกฟางมันมันก็รักกันจะตายอยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหมแบบรักกันปานจะกลืนกินรักกันห่วงใยกันเป็นมิตรภาพที่แนบแน่นนะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันสามารถตายแทนกันได้ด้วยซ้ำไปนะครับพวกเขาเนี่ยคือมันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากนะครับรักกันจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนะครับอย่างเราคนอ่านเองนะครับเราก็จะรับรู้ได้อยู่แล้วครับว่าลูฟี่เนี่ยให้ความสำคัญกับพวกพ้องมากที่สุดเลยครับคนในกลุ่มหมวกฟางเองก็เช่นกันครับให้ความสำคัญกับพวกพ้องในกลุ่มมากๆนะโซโลซันจินะครับสามารถยอมตายเพื่อกัปตันได้ด้วยซ้ำไปครับโซโลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเห็นว่าแบบทะเลาะกับซันจิบ่อยๆอะไรอย่างนี้ครับแต่ครั้งหนึ่งครับตัวโซโลเองนะครับสามารถที่จะยอมตายแทนซันจิได้สามารถยอมตายแทนลูฟี่ได้ด้วยซ้ำไปนะหรือแม้แต่ตัวนามิเองครับในช่วงนาทีแห่งชีวิตนะครับในช่วงวิกฤตครับผมนาทีชีวิตความเป็นความตายนะครับตัวนามิเองก็ยังเชื่อมั่นจนนาทีสุดท้ายครับว่าลูฟี่เนี่ยจะสามารถกลายเป็นราชาโจรสลัดได้ครับโดยที่ตัวนามิเองเนี่ยแทบไม่ได้เป็นห่วงชีวิตตัวเองเลยครับคือปกติแล้วเนี่ยนามิจะต้องโกหกนะครับเพื่อเอาตัวรอดอะไรประมาณนั้นนะแต่ปรากฏว่านามิคือถ้าพูดถึงว่าลูฟี่จะเป็นราชาโจรสลัดนามิเองมันโกหกไม่ลงไงครับผมเออก็เรียกว่าเชื่อมั่นในตัวกัปตันมากๆนะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในสภาวะเสี่ยงตายก็ตามทีนะเพราะฉะนั้นครับถ้าพูดถึงมิตรภาพอันดีงามในการเดินทางของพวกเขาครับคือมันได้อยู่แล้วไงครับคือเรียกว่าทุกวันนี้มันมันได้ไปแล้วด้วยซ้ำไปอ่ะมันมีมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ต่อกันมากๆมิตรภาพแบบแน่นปึกเลยนะครับผม แล้วยิ่งเดินทางไปเรื่อยๆนะครับอ่าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาด้วยกันมากขึ้นไปเรื่อยๆครับความเป็นมิตรภาพความเป็นครอบครัวของกลุ่มหมวกฟางครับก็ยิ่งที่จะหนักแน่นขึ้นไปเรื่อยๆตามไปด้วยครับมันเป็นการเดินทางแห่งมิตรภาพที่พวกเขาเนี่ยได้รับมาก่อนที่พวกเขานั้นจะไปถึงลาฟเทลด้วยซ้ำไปครับคือถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มโจรสลัดกลุ่มอื่นๆนะเออคืออาจจะไม่ได้มีกลุ่มไหนที่แม่งแบบมีมิตรภาพแน่นแฟ้นเท่ากับกลุ่มลูฟี่ด้วยซ้ำไปนะครับคือกลุ่มลูฟี่แบบโหแม่งตายแทนกันได้อะไรเงี้ยกลุ่มอื่นแม่งจะมีใครตายแทนกันได้เหมือนกลุ่มลูฟี่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะผมขออ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องมหาสมบัติลับวันพีซตามที่อาจารย์โอดาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้หน่อยนะครับอาจารย์โอดาเองเนี่ยก็เคยตอบเรื่องนี้มาแล้วด้วยนะครับอาจารย์โอดาเขาอ่ะบอกว่าสมบัติวันพีซนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องของการเดินทางที่แท้จริงอะไรอย่างนั้นหรอกครับแต่ว่ามันจะเป็นรางวัลที่สามารถจับต้องได้ครับและก็อ้างอิงบทพูดของคุณลุงหนวดขาวครับคุณลุงหนวดขาวเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบรู้ความลับของโลกรู้ถึงวันพีซอยู่แล้วเนอะใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนที่โรเจอร์จะตายนะก็มีการเล่าเรื่องราวต่างๆนานานะครับให้กับตัวหนวดขาวฟังด้วยครับในตอนสงครามมารินฟอร์ดครับก่อนที่หนวดขาวจะสิ้นลมหายใจนะครับหนวดขาวก็มีการพูดไว้นะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผู้สานต่อเจตนารมณ์ของเอสจะปรากฏตัวขึ้นเหมือนกับมีเหล่าผู้สานต่อเจตนารมณ์ของโรเจอร์แค่ตัดสายโลหิตเปลวไฟของเจ้าพวกนั้นเนี่ยไม่มีวันจางหายหรอกเพราะมันสืบทอดกันมาเช่นนั้นตั้งแต่อดีตอันไกลโพ้นแล้ว ในอนาคตสักวันหนึ่งผู้แบกรับประวัติศาสตร์หลายร้อยปีนั้นจะปรากฏตัวขึ้นเข้าท้าทายต่อสู้กับโลกใบนี้เซนโงคุพวกแกรัฐบาลโลกกำลังหวาดกลัวการต่อสู้ครั้งใหญ่ขนาดที่ทำให้โลกทั้งใบยุ่งเหยิงจะมาถึงในสักวันหนึ่งถึงฉันจะไม่สนใจแต่ว่าในยามที่มีใครบางคนค้นพบสมบัตินั้นโลกจะต้องเกิดการพลิกผันวันที่มีคนค้นหามันเจอจะต้องมาถึงอย่างแน่นอนสมบัติลับวันพีซนั้นมีอยู่จริงนะครับนี่ก็คือคำพูดของหนวดขาวครับก็เป็นคำพูดในลักษณะว่าสมบัติวันพีซมันมันมีอยู่จริงแล้วก็ต้องเป็นอะไรบางอย่างอยู่แล้วแน่นอนครับคือคำพูดของหนวดขาวเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้สื่ออะไรไปในทางถึงมิตรภาพของการเดินทางอะไรประมาณนั้นเลยนะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกครับว่ามหาสมบัติลับวันพีซหน้าตาเป็นยังไงครับแต่เมื่อมีคนค้นพบมันนะครับก็เรียกว่ามันจะเป็นสมบัติที่ทำให้โลกนี้เนี่ยต้องสั่นสะเทือนได้ครับเป็นสมบัติที่คงจะจุดประกายอะไรขึ้นมาบางอย่างครับแล้วก็ทำให้โลกนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมอ่ะก็มาพูดคุยถึงเรื่องมหาสมบัติลับวันพีซกับมิตรภาพที่เรียกว่าคนคนรู้สึกประมาณนี้แบบเยอะมากแล้วก็คนคอมเมนต์อะไรประมาณนี้มาเยอะมากนะ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าอ่ะถ้าเกิดว่าใครยังเชื่อว่าสมบัติลับวันพีซเนี่ยมันคือมิตรภาพระหว่างการเดินทางนะครับผมอ่ะเป็นไมตรีที่ดีต่อกันเป็นความสัมพันธ์ครอบครัวพลังแห่งครอบครัวอย่างดอมินิกโทเรโตอะไรก็ไม่ว่ากันครับผมไม่ขัดศรัทธานะก็เราก็รอดูไปตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับว่าในวันที่พวกกลุ่มฟางไปจนถึงลาฟเทลได้แล้วก็ได้ค้นพบมหาสมบัติลับวันพีซนะครับเจ้าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับผมก็คงต้องใช้เวลากันอีกสักพักหนึ่งนะกว่าจะเจอนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ